สวัสดีครับมาเข้าครัวอีกแล้ว วันนี้ทำข้าวหมกไก่นะครับ ข้าวหมกไก่กับ นี่ครับ วิธีง่ายๆเขาจะบอกสูตรไว้ด้านหลังซองนี่นะครับ ว่าทำยังไง ก็ทำตาม ที่เขาบอกไว้เลยนะครับ ง่ายๆเลยทำตามที่เขาบอกไว้นะครับนี่ เขาจะบอกวิธีการขั้นตอนมานะครับนำไก่มา หมักกับผงก่อน15ทิ้งไว้15นาทีนะครับ นำไก่น่องไก่ มาหมก มาหมักกับผงนะครับ ผงหมกไก่ทำข้าวหมกไก่เนี่ย เสร็จแล้วก็ นำข้าว นะครับ ซาวน้ำเรียบร้อยแล้วก็มาคลุกกับ น่องไก่ที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็เติมน้ำลงไปแล้วก็ ปิดฝาหม้อรอให้ข้าวสุกนะครับ วิธีง่ายๆเลยง่ายที่สุด ทำข้าวหมกไก่กินเองนะครับ ง่ายๆ ก็ตามสูตรนะครับ หมักไก่กับผงเรียบร้อยแล้ว ก็เอานำข้าว นะครับ ข้าวกับ ไก่ หมักผงนะครับ มาซาวใส่กันมาคนใส่กันเรียบร้อยแล้วก็เติมน้ำให้ได้ระดับนะครับ แล้วก็ กดหม้อหุงข้าว เสร็จแล้วเมื่อข้าวสุกแล้วก็จะได้ ออกมาเป็น ลักษณะแบบนี้ครับนี่ โดยที่เนื้อไก่ยังอยู่ข้างในนะครับ เราก็จะได้ข้าวหมกไก่นะครับ ต่อไปก็มาทำน้ำจิ้มครับ ส่วนผสมอันแรกก็มีนี่ครับ พริก กระเทียมรากผักชีนะครับ ตำเข้าด้วยกันให้ละเอียดนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ใส่ลงไป ครับ ทำง่ายๆครับไม่ต้องมีที่รีตอง อันนี้น้ำต้มสุกนะครับ4 ช้อนโต๊ะ4 ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำต้มสุก4 ช้อนโต๊ะ น้ำส้ม สายชูครับ4 ช้อนโต๊ะครับ ใส่เข้าไป น้ำตาล6 ช้อนแต่ไม่เอาเยอะขนาดนี้นะครับมันเยอะไปนะครับเอาพอประมาณแล้วแต่ชอบครับ2 ช้อนก็พอครับ2 ช้อนก็พอหวานมากไม่ดี แต่ละเกลือ ครึ่งช้อนก็พอนะครับ ถ้าคนเข้าด้วยกันเสร็จแล้วก็เป็นน้ำจิ้มนะครับ ก็จะได้เป็นน้ำจิ้ม ต่อไปก็น้ำอาจารย์ครับก็มีน้ำส้มสายชูกับน้ำเปล่า น้ำตาลนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ ก็มี พริก หอมแล้วก็ แตงกวานะครับ ก็แล้วแต่ชอบเหมือนกัน อันนี้หั่นแบบ แบนๆเลย ใส่เข้าไป นี่ก็แล้วแต่ชอบครับ จะหั่นแบบละเอียดแฮมแบบไหนก็แล้วแต่ นี่เอาน้ำอาจาด นี่ครับ ที่เหลือก็เอาไปจัดจาน จะหั่นให้ละเอียดกว่านี้ก็ได้หั่นสีก็ได้ครับมันนี่ฝานแบนๆเลยว่าจะ ง่ายๆดีครับเสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยครับ น้ำจิ้มกับน้ำอาจาด ง่ายๆไม่ต้องพิธีรีตอง ก็ตามที่เขาบอกมาในนี้แล้วครับ ครับเสร็จแล้วก็มาจัดจานครับ ครัวบ้านๆกินง่ายๆ นี่นะครับ ข้าวหมกไก่นี่กับไก่อยู่ข้างล่างนะครับ เอาข้าวมาก่อน ไก่ครับนี่ครับไก่ โอ้โห ปีกยังใหญ่ นี่ครับไก่ อะไรจะขนาดนั้นครับ ข้าวหมกไก่ครับ นะครับ เสร็จแล้วก็ แตงกวา นี่ครับเรียบร้อย แตงกวาใส่เข้าไป แตงกวาก็แล้วแต่ชอบครับอะไรก็แล้วแต่ ชอบอะไรก็ใส่เข้าไป ผักชี วางไว้ ให้สวยงามครับ น้ำจิ้ม นี่ครับเรียบร้อย พร้อมรับประทานครับ เรียบร้อยครับข้าวหมกไก่ สไตล์บ้านๆทำง่ายๆกินง่ายๆครับ ไม่ยากนี่ครับ ข้าวหมกไก่ นะครับ ทำกินเองไม่ยากครับ ง่ายๆสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับข้าวหมกไก่ทำกินเองแบบ ง่ายๆครับสไตล์บ้านๆครับ